โดยรวมก็เห็นความเนื้อหอมของอินโดแปซิฟิกมากยิ่งขึ้นนะคะสหรัฐก็พยายามที่จะกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจท่ามกลางการแข่งขันซึ่งจีนก็อยู่ในเอเชียแปซิฟิกอยู่แล้วค่ะที่พยายามสานสัมพันธ์กับกลุ่มประเทศในเอเชียแปซิฟิก เรื่องของภัยธรรมชาติขณะนี้ก็ต้องจับตามองที่สหรัฐด้วยนะคะเพราะว่าทั้งพายุหิมะตกหนักในหลายๆพื้นที่และพายุโซนร้อนก็กำลังกระทบกับประเทศมาลาวีทำให้มีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า สองร้อย คนแล้วและได้รับการบันทึกว่าเป็นพายุโซนร้อนที่รุนแรงมากที่สุดเท่าที่เคยได้รับการบันทึกมาด้วยค่ะ
องค์การยูนิเซฟได้เผยภาพมุมสูงที่แสดงให้เห็นถึงบ้านเรือนประชาชนในมาลาวี จมอยู่ใต้น้ำและบ้านหลายหลังได้รับความเสียหายอย่างหนัก อิทธิพลของพายุโซนร้อนเฟรดดี้ที่พัดถล่มมาลาวีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย คน ในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วยมากกว่า สี่สิบ คน ทางการขอให้ประชาชนรีบมารับศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เนื่องจากห้องเก็บศพของโรงพยาบาลเต็มไปด้วยร่างผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติ ทั้งนี้จำนวนผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีก เนื่องจากหลายพื้นที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เนื่องจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ขณะที่องค์กรให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแสดงความกังวล ว่าอุทกภัยในครั้งนี้จะทำให้เกิดการระบาดของอหิวาตกโรค นอกจากนี้ฝนที่ตกหนักยังซ้ำเติมปัญหาไฟฟ้าดับ เนื่องจากขยะเข้าไปอุดตันเส้นทางน้ำของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ทำให้โรงงานไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ซึ่งปกติระบบไฟฟ้าในมาลาวีมีปัญหาอยู่แล้ว ทางการมาลาวีได้ประกาศให้ สิบ เขตเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติ และขอความช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัยหลายหมื่นคน ที่ไม่มีทั้งอาหารและที่พักพิง องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกระบุว่า เฟรดดี้ถือเป็นพายุโซนร้อนที่มีความรุนแรงที่สุด เท่าที่เคยมีการบันทึกมา และอาจจะเป็นพายุที่มีอายุยาวนานที่สุด พายุลูกนี้มีอายุอย่างน้อย สามสิบสี่ วันเคลื่อนที่ในมหาสมุทรอินเดีย รวมระยะทางมากกว่า แปดพัน กิโลเมตร ก่อนหน้านี้พายุเฟรดดี้ได้พัดถล่มโมซัมบิก ซิมบับเว และแซมเบีย ก่อนที่จะเคลื่อนตัววนไปถล่มโมซัมบิกเป็นครั้งที่สอง ในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน ส่วนที่รัฐแมสซาชูเซตส์ในสหรัฐอเมริกาและอีกหลายพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือเต็มไปด้วยหิมะท่วมสูง หลังเผชิญกับพายุหิมะที่พัดถล่มพื้นที่ จนส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้าง โรงเรียนหลายร้อยแห่งต้องงดการเรียนการสอน เที่ยวบินกว่า สี่ร้อย เที่ยวบินถูกยกเลิก โดยสนามบินในบอสตันและนิวยอร์ก มีเที่ยวบินถูกยกเลิกมากที่สุด รวมทั้งยังทำให้บ้านเรือนประชาชนอีกหลายพันหลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ด้านหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาสหรัฐระบุว่าในนิวยอร์กมีหิมะตกสูงถึง ห้า เซนติเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะสูงขึ้นอีก รวมทั้งคาดว่าหิมะจะตกถึงวันพุธนี้ตามเวลาท้องถิ่น โดยจะส่งผลให้บางพื้นที่มีหิมะสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบหก เซนติเมตร ในขณะที่ญี่ปุ่นเข้าสู่ฤดูดอกซากุระบานอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเร็วกว่าปกติถึง สิบ วัน และเร็วกว่าปีที่แล้ว หก วัน การเริ่มต้นฤดูกาลอย่างรวดเร็วแบบนี้ เคยเกิดขึ้นเพียง สอง ครั้งเท่านั้น คือในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เท่าที่มีการเก็บสถิติมานานถึง เจ็ดสิบ ปี การประกาศเข้าสู่ฤดูกาลดอกซากุระบาน เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น จะยึดตามต้นซากุระที่ศาลเจ้ายาสุคุนิในโตเกียว ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาวะอากาศระบุว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก มีส่วนทำให้ดอกซากุระผลิบานเร็วขึ้น ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา และสำหรับปีนี้ อากาศในกรุงโตเกียวค่อนข้างอบอุ่นในช่วงหลายวันมานี้